พระราชธิดาองค์แรกของรัชกาลที่ 5 ที่เกือบถูกใส่หม้อถ่วงน้ำตั้งแต่ประสูติ เมื่อฉีกถุงน้ำคร่ำออกจึงเห็นว่ายังหายใจ เหตุใดพระราชธิดาต้องถูกใส่หม้อถ่วงน้ำ และเหตุใดต้องคลอดนอกพระราชวัง ทั้งที่เป็นลูกคู่ทุกข์คู่ยากของรัชกาลที่ 5 ตามมาฟังกันเลยค่ะ ในปีพุทธศักราช 2410 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงสู่ขอ คุณแพร ธิดาวัย 13 ปี ของพระยาสุริวงศ์ไวยวัฒน์มาเป็นสะใภ้หลวงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ ซึ่งต่อมาคือเจ้าคุณพระประยูรวงศ์ เจ้าคุณจอมมารดา หลังจากคุณแพรซึ่งถือเป็นรักแรกของรัชกาลที่ 5 เข้ามาเป็นสะใภ้หลวงได้ 3 เดือน คุณแพรก็ได้ทรงครรภ์จึงต้องหาที่คลอดพระหน่อใหม่ เพราะพระตำหนักสวนกุหลาบที่ประทับในพระบรมมหาราชวังตามราชประเพณีจะประสูติในพระบรมมหาราชวังได้เฉพาะพระราชโอรสธิดาของพระเจ้าแผ่นดินเท่านั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดเกล้าให้ไปประทับที่พระราชวังนันทอุทยาน ฝั่งกรุงธนบุรี ริมคลองมอน ให้เจ้าคุณพระประยูรวงศ์และเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ไปประทับรอคลอดที่นั่น เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์มีราชการต้องเสด็จมาช่วยพระราชบิดาที่พระบรมมหาราชวังเป็นประจำ บางครั้งก็ต้องเสด็จกลับข้ามแม่น้ำในเวลาค่ำ บางวันน้ำลง คลองแห้ง ต้องทรงไต่สะพานไปตามริมคลอง กว่าจะบรรทมได้ก็จวนดึก พอเช้าก็ต้องเสด็จข้ามมารับราชการเป็นเช่นนี้ทุกวัน จนกระทั่งวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2411 เจ้าคุณพระประยูรวงศ์ทรงครรภ์ได้เพียง 7 เดือน ก็ประสูติเป็นพระธิดาที่ประสูตินอกพระเศวตฉัตร คือประสูติในตอนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังทรงมีพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอในรัชกาลที่ 4 สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงนิพนธ์ไว้ในประวัติเจ้าคุณพระประยูรวงศ์ตอนประสูติกรมขุนสุพรรณภาควดีไว้ว่า เมื่อทรงประสูติพระองค์ยังอยู่ในกระเพาะ ซึ่งหมายถึงถุงน้ำคร่ำที่เป็นกระเพาะหุ้มห่อ หมอและพยาบาลพากันเข้าใจว่าสิ้นพระชนเสียแล้วแต่ในครรภ์ ให้หาหม้อขนันจะเอาใส่ไปถ่วงน้ำตามประเพณี แต่ขรัวตาพระยาสุริยวงศ์ไวยวัฒน์อยากรู้ว่าเป็นพระองค์ชายหรือพระองค์หญิง ให้ฉีกกระเพาะดู เมื่อเห็นยังหายพระทัย จึงรู้ว่ามีพระชนชีพอยู่ ก็ช่วยกันประคบประหงม แก้ไขเยียวยา จนเป็นที่แน่ชัดว่าพระธิดาพระองค์น้อยนั้น มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ทุกประการ เลี้ยงมาจนรอดได้ เนื่องจากพระธิดาองค์น้อย เป็นพระธิดาที่เกิดจากรักแรกของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับพระสนมเอกจึงมีความสนิทเสน่หา โปรดปรานพระราชธิดาพระองค์นี้เป็นอย่างมาก โปรดให้ประทับอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวพ่อแม่ลูกณวังนันทอุทยาน โดยไม่ได้ให้แยกไปอยู่ยังตำหนักต่างหากออกไป และตรัสเรียกพระธิดาว่า เจ้าหนู ก่อนที่จะพระราชทานพระนามให้ หลังจากพระธิดาประสูติได้ไม่นาน สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ ซึ่งเสด็จตามสมเด็จพระบรมราชชนกไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาที่ว่าก่อจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็ทรงประชวรหนัก เจ้าจอมมารดาแพร แม้จะอยู่ในสภาวะแม่ลูกอ่อน ก็ได้เฝ้าปรนนิบัติรักษาพยาบาลพระสวามีตลอดเช้าค่ำโดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก จนกระทั่งสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระธิดาองค์น้อยจึงได้ดำรงพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าหญิงศรีวิไลลักษณ์สุนทรศักดิ์กัลยาวดี พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าหญิงศรีวิไลลักษณ์ทรงเจริญวัยขึ้นมาเป็นเจ้านายที่น่ารัก ทรงวางพระองค์อย่างงดงาม มีน้ำพระทัยเอื้ออารี เป็นที่รักและเคารพของบรรดาเจ้าพี่เจ้าน้องทั้งปวง โดยเฉพาะบรรดาเจ้าน้องที่ดำรงพระอิสริยยศเป็นเจ้าฟ้า ทุกพระองค์จะตรัสเรียกพี่หนูตามที่สมเด็จพระบรมราชชนกทรงเรียกว่าเจ้าหนู ส่วนบรรดาชาววังก็จะออกพระนามว่า ท่านพระองค์ใหญ่ พระองค์ได้รับพระกรุณายกย่องพระเกียรติยศไว้ยิ่งกว่าพระเจ้าลูกเธอพระองค์อื่นหลายประการ เช่น ทรงมีสร้อยพระนามคือ สุนทรศักดิ์กัลยาวดี ซึ่งตามปกติแล้วสร้อยพระนามมักจะมีแต่ในพระนามของเจ้าฟ้าที่ประสูติแต่พระภรรยาเจ้า และในพิธีโสกันยังโปรดให้ทำพิธีเขาไก่ลาดใหญ่ เช่นเดียวกับเขาไกรลาดของเจ้าฟ้าเป็นต้น พระองค์ทรงได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยจากสมเด็จพระบรมราชชนกนาถให้ทำหน้าที่ดูแลเจ้าน้องที่ยังทรงพระเยาว์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระองค์ได้รับพระราชทานเกียรติให้เป็นผู้สั่งพระกนิษฐาให้เป็นสาว เนื่องจากตามธรรมเนียมการเป็นสาวของสตรีในพระราชสำนักฝ่ายในนั้น จะต้องได้รับอนุญาตจากผู้ใหญ่ก่อน นอกจากนี้พระองค์ยังทรงดำรงตำแหน่งอุปนายิกาสภาอุณาโลมแดง หรือสภากาชาดไทยในปัจจุบัน ร่วมกับเจ้านายฝ่ายในอีกหลายพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงรักและเมตตาในพระราชธิดาองค์นี้เป็นพิเศษ เพราะในรัชสมัยรัชกาลที่ 5 นั้น มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าทรงประสบปัญหาต่างๆ เมื่อครั้งเสด็จขึ้นครองราชย์ในระยะแรก แต่ด้วยพระบารมีของพระองค์ ก็ทำให้ทรงผ่านปัญหาทุกอย่างไปได้ รวมถึงกำลังพระราชหฤทัยที่ทรงมีพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ ซึ่งอดทนสู้ปัญหาเคียงข้างพระบรมราชชนกมาตลอด จนพระพุทธเจ้าหลวงรับสั่งว่าพระราชธิดาพระองค์นี้คือลูกคู่ทุกข์คู่ยากของพระองค์ จากบันทึกของพระยาสุรศักดิ์มนตรี ซึ่งได้บันทึกไว้ในภายหลัง นั้นเป็นที่ประจักษ์ว่าหากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ไม่ทรงมีพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ คือสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตแล้ว พระองค์คงจะมีพระราชประสงค์จะทรงแต่งตั้งพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าหญิงศรีวิไลลักษณ์ สุนทรศักดิ์กัลยาวดี เป็นองค์รัชทายาทสืบสันตติวงศ์เช่นเดียวกันกับธรรมเนียมราชประเพณีในราชวงศ์อังกฤษ แต่เมื่อมีพระราชโอรสแล้ว พระราชดำรินั้นก็เป็นอันยุติลง แต่จะอย่างไรก็ตาม พระองค์ก็ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า สถาปนาพระอิสริยยศ พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าหญิงศรีวิไลลักษณ์ สุนทรศักดิ์กัลยาวดี ขึ้นทรงกรมเป็น กรมขุนสุพรรณภาควดี ในขณะที่เสด็จพระองค์ใหญ่ หรือเจ้าหนูของสมเด็จพระบรมราชชนก มีพระชันษาได้ 35 พรรษา พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าหญิงศรีวิไลลักษณ์ สุนทรศักดิ์กัลยาวดี กรมขุนสุพรรณภาควดี น่าจะมีโอกาสได้รับใช้เรื่องพระยุคลบาท สนองพระเดชพระคุณในกิจการงานเมืองต่างๆได้มาก เพราะพระองค์เป็นพระราชธิดาที่ประสูติมาตั้งแต่พระราชบิดายังไม่ได้เสวยราชย์ ทรงเป็นพระราชธิดาที่ใกล้ชิด สนิทเสน่หา และไว้วางพระราชหฤทัยอย่างที่สุด แต่พระองค์กลับมาสิ้นพระชนม์ในภายหลัง เมื่อทรงได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าสถาปนาพระอิสริยยศเป็น กรมขุนสุพรรณภาควดีได้เพียง 2 ปี การสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าหญิงศรีวิไลลักษณ์ เมื่อมีพระชันษา 37 พรรษา ได้นำความหม่นหมอง โทมนัสมาสู่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนพระมารดา และเครือญาติในตระกูลบุนนาคอย่างใหญ่หลวง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เชิญพระศพของเสด็จพระองค์หญิงใหญ่ โดยทางกระบวนรถไฟ ไปพระราชทานเพลิง ณ วัดนิเวศธรรมประวัติ เป็นงานใหญ่ที่บางปะอิน หลังจากตั้งพระโกศบำเพ็ญพระราชกุศลตามธรรมเนียมราชประเพณีแล้ว ในการพระราชทานพระศพ เสด็จพระองค์หญิงใหญ่ที่บางปะอินนี้ บรรดาพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการ ขุนนางทุกหมู่เหล่า ต่างก็ตามเสด็จไปในการพระราชทานเพลิงครั้งนี้อย่างล้นหลาม จัดบำเพ็ญพระราชกุศล3 วัน ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นที่กล่าวขานกันว่า ใครไม่ได้ไปร่วมในงานนี้ ถือได้ว่าเป็นคนนอกสังคมชาววัง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระภูษาขาวในการพระราชทานเพลิงพระราชธิดาองค์โปรด พร้อมกับรับสั่งว่า ลูกคนนี้รักมาก เป็นลูกคู่ทุกข์คู่ยาก ต้องนุ่งขาวให้ และแล้วบรรดาผู้คนที่ได้ไปร่วมงานในครั้งนั้นก็ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกันแสง หลั่งน้ำพระเนตร แสดงความอาลัยรัก พระราชธิดาพระองค์ใหญ่นี้อย่างท่วมท้น บรรยากาศอันโศกสลดนั้นยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนต่อมาอย่างยากจะลืมเลือน นี่คือเรื่องราวของพระราชธิดาพระองค์แรกที่รัชกาลที่ 5 ทรงให้เป็นลูกคู่ทุกข์คู่ยาก ซึ่งเกือบจะถูกใส่หม้อถ่วงน้ำ สำหรับวันนี้ The Third Eye ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ